เค ต่อไป เหรียญหลวงปู่ทวด ผมตีว่าปีศูนย์หกนะ เนื้ออัปปะก้า วัดช้างให้ หน้าผากกี่ขีดเนี่ย สามขีดใช่ไหม อ่า หลวงพ่อทวด เหรียญหลวงปู่ทวดเม็ดแตงยอดนิยม นี่ถ้าพูดถึงหลวงปู่ทวดเม็ดแตงเนี่ย หลายๆคนก็ต้องนึกถึงว่า เป็นเหรียญของวัดช้างให้ใช่ไหมนี่เห็นไหมเป็นแบบนี้นี่เองเนื้ออัปปะก้า อ่าพระครู วิสัยโสพล อันนี้บล็อกอะไรผมก็ไม่รู้อะแต่รู้ว่า แท้ ใช่ไหม เรารู้ว่าแท้ก็ พอไหม อ่าเนี่ยเหรียญแรกนะเหรียญแรก เนี่ยบล็อกนอนเนนแตกหรืออะไร โอ้โหการตัดของปีศูนย์หกศูนย์แปดเนี่ยเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม เออ อืมแล้วอีกเหรียญหนึ่ง นี่ เราดู หูเจาะเห็นนะ และธรรมชาติของเนื้ออัปปาก้า นะ เนี่ยคือเวลาได้มาพร้อมกันมันก็จะ อยู่ในวาระเดียวกันใช่ไหม แล้วคนที่เขามีแบบไหนเนี่ยเขาก็จะเอาพระแบบนั้นน่ะนะมาอธิบายมาชี้จุดชี้ตำหนิใช่ไหมเห็นไหม เพื่อนๆดูว่า ไปทำบุญมาได้มาสองเหรียญ มันอยู่ในวาระการผลิตเดียวกัน เหรียญมันก็จะมีตำหนิเหมือนเหมือนกันนะแต่ว่า ตำหนิที่มันคล้ายกันน่ะใช่ไหมกระบวนการผลิตในยุคเดียวกันแต่ไม่ใช่ว่าจะมีตำหนิจุดเดียวกัน เห็นไหมว่าตำหนิมันไม่ได้อยู่จุดเดียวกัน เห็นไหม พระที่มาจากวัดพร้อมกันน่ะทำบุญมาพร้อมกัน คือบ้านเดิมผมเนี่ยอยู่ยะลา นะครับแล้วที่บ้านเนี่ย มีเมื่อก่อนเนี่ยมีหลวงปู่ทวดเนื้อว่านด้วย แต่ลูกพี่ลูกน้องอ่ะเขา อยู่กรุงเทพเนี่ยเขาลงไปที่บ้านนะแล้วก็ไปขน ไปขนพระที่บนหิ้ง แล้วจะเอามาอะไรเอามาปล่อย กับเซียนพระแล้วเซียนพระกรุงเทพเนี่ยบอกว่าเก๊ ก็เลยหายไปเลยเนาะเออ โอเคนะเห็นไหมเม็ดแตง